ครับผมวันนี้ทำอะไรกันครับ
เราจะมาชมรมยิ้มแหม่เราต้องมีการเลือกค่ะ
เลือกคนเข้าชมรม
ใช่
ใครไม่ใช่สายย่อ
มาดูกันเลยค่ะจะอยู่หรือจะไป
ใครไม่ใช่สายย่อถือว่าตกไม่ได้เข้าชมรมนี้ทันทีเพราะชมรมนี้ต้องว่าเท่านั้นใช่ไหม
พี่ลำโพงค่ะ รอจังหวะก่อนนะคะ
ต่อครับ โอ้ ต่อไปครับ
วันนี้พรค่ะ
ได้ อิสรี
เฮ้ยไหวเปล่า
รอจังหวะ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 แล้ว
เอาว่าไง
รอจังหวะรอจังหวะ
เฮ้ยไหวเปล่า
ยกเป้ายกเป้ายกเป้า แล้วจับมาในสเต็ป อ่ายอดเยี่ยม
เฮ้ยไหวเปล่า
นั่นเอง และ
เอาว่าไง
ปัตราเนตนะจ๊ะปัตราเนต ปัตราเนตมองนิน
เฮ้ยไหวเปล่า
ไม่มา ลาสิประภาสุวรรณโชติ สีฟ้าต้องสลากแสดงออกทางบอลนัทวุฒิ นัทวุฒิครับ ไม่มา รณการ รณการ รอเลยครับรอเลยครับรอจังหวะครับ
เอาว่าไงสายย่อ
โอ้มากกว่านี้มากกว่านี้
ขอแบบผมยุ่งเลยค่ะเพื่อน
ขอแบบผมเลยนะ รอจังหวะครับ
เฮ้ยไหวเปล่า
ขอคนนี้นะครับ พร้อมแล้ว
เอาว่าไงสายย่อ
ดี
ปฏิตาค่ะ
โอ้โห ไอ้สองคนพี่น้องกันเนี่ย
เฮ้ยไหวเปล่า
ที่หน้าตาเหมือนกันเลย นัทกมล
เอาว่าไงสายย่อ
เอาดิ มีใครไม่มีชื่อบ้าง มีใครไม่มีชื่อบ้างครับหันหน้ามามีใครไม่มีชื่อบ้าง
เฮ้ยไหวเปล่า
มีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนงั้นพร้อมกันทีเดียวเลย one
เอาว่าไงสายย่อ
two three รอจังหวะครับ พร้อมกันครับ
เฮ้ยไหวเปล่า
พร้อมกันครับพร้อมกันครับ พร้อมกันครับพร้อมกันครับ
เอาว่าไงสายย่อ เอาว่าไง
โย่พร้อมกัน โย่
เฮ้ยไหวเปล่า
ดีมากกัน โอเคโอเค
เฮ้ยไหวเปล่า
ถือว่าสุดยอดแล้ว เออแสดงว่าผ่านชุมนุมกันแน่นอน
เอาว่าไงสายย่อ
เออท่านคุณบ้าจริงๆอะไรเนี่ยพอแล้ว ถ้าทำข้อสอบเสร็จแล้วทุกคนก็มาส่งกัน มาส่งกัน มาส่งข้อสอบ ดูคนบางคนยังไม่ได้คิดไม่เคยสนใจ จะหมดเวลาแล้วทุกคน แล้วมันเป็นยังไงบอกฮะ ทำใบเดียวกันได้เลยส่งแล้วมาสิ ส่งแล้วไหมล่ะ จะทำยังไง โอ้ ยอ้าว เสร็จแล้วเธอเคยตรวจบ้างไหม เสร็จแล้วเคยขีดชื่อบ้างไหม เสร็จแล้วเขียนบรรทัดบ้างไหมเสร็จแล้วเคยตรวจทานบ้างไหม คนนี้ไม่ได้เขียนชื่อมา ไม่รู้ว่าคือใครแล้วนะ เสร็จแล้วไม่มีคะแนนนะเสร็จแล้วไม่มีแต้มให้คุณ โอ้ อืม วิธีที่ให้ตั้งโจทย์กันเองทำได้หรือเปล่าอย่าไปลอก คนข้างๆเพราะการสอบจริงๆคือการเช็คว่าพวกเราเข้าใจแค่ไหนกันเพราะการสอบน่ะ มันวัดตัวเรา มันดูที่เรา โอ้ยสองคนนี้ ไม่เขียนชื่อใช่ไหมสุกฤต เสร็จแล้วอย่าลืมตรวจอีกครั้ง เสร็จแล้วอย่าไปถึงหันหลังเสร็จแล้วอย่าลืมตรวจฐานดีเอเสร็จ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ พวกเราได้ เสียสละ คนที่มีความสำคัญ ก็พวกเราไม่กี่คน เขาตายไป ตายในหน้าที่ ดูสภาพ
สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับวันนี้นะฮะคนที่สอบถามกันมาเยอะแยะมากมายเหลือเกินว่า เอ่อเวลาที่คนคนหนึ่งมีผู้ติดตามเข้ามาเยอะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็ต้องย่อมมีการรีวิวสินค้าเช่นเดียวกันครับ ครูโซ่ก็ต้องรีวิวครีมนะครับสาเหตุที่หน้าครูโซ่เนี่ยผ่องใสตลอดเวลานะฮะดูดีตลอดเวลาขนาดนี้จริงๆมีสาเหตุหลักๆอยู่แค่นิดเดียวครับครูโซ่ใช้ครีมยี่ห้อหนึ่งนะครับเป็นยี่ห้อที่ทำแล้วออกมาหน้าเนียนครับตัวนี้นะครับทุกคนครับครีมตัวนี้นะครับสามารถที่จะทำให้ทุกคนหน้าใสขึ้นนะครับด้วยการเอามาถูหน้าทุกวันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโปรโมชั่นนั้นอยู่ที่เซตละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้เลยตามร้านทั่วไป หาซื้อใช้เองนะครับ ถ้าเกิดเซตนี้ใช้แล้วไม่ดีนะครับ แนะนำอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวนี้ครับ เซตนี้ก็สามารถที่จะมาแงะฟันเล่นๆแคะขี้ฟันกันได้ทุกวัยกันเลยนะครับผม ตัวนี้ก็สนนราคาประมาณ สองร้อยกว่าบาท สามารถซื้อได้ตามร้านข้างบ้านทั่วไปนะครับผม ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งครีมที่ครูโซ่ใช้บ่อยๆเลย ก็คือครีมตัวนี้นะครับ ในการแงะออกมาทำขี้มูกเกี่ยวตัดต่างๆนะครับผมนะเป็นการเล็มขนให้ดูดีนะครับ ตัวที่ครูโซ่ใช้ตลอดอีกตัวหนึ่งนะครับ คือครีมตัวนี้ใหญ่มากนะครับ นี่เป็นตัวใช้ได้เลยนะครับ เป็นการเหลาดั้งนะ เพื่อให้ดั้งนั้นโด่งขึ้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะครับตามคอนเซปต์เวลาเป็นเน็ตไอดอลหรืออะไรก็ตามนั้น ต้องขายครีมครูโซ่ก็ขายครีมเหมือนกันนะครับ ซื้อวันนี้รับทันทีครีมครับ จ่ายเงินวันนี้รับทันทีเงินทอนถ้ามีครับสำหรับวันนี้การรีวิวครีมของครูโซ่จบไปแล้ว ขอบคุณทุกคนมากครับ อย่าลืมครีมดีต้องครีมข้างบ้านคุณนั่นเอง ขโมยเขาดีกว่า เยี่ยม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Okay. Okay. Yeah.